เท็กซัส
ค่ะเค้กกล้วยหอมก็คือ เค้กกล้วยหอมใช้แป้งสาลีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ไม่มีเมเทน คนเทนคนใช้แป้งเมเทนทานได้เพราะฉะนั้นเรา
หวานกว่า
หวานหวานกว่าแน่นอนค่ะเพราะว่าตัวนี้เราได้ความหวานของกล้วยค่ะคือสมมติว่า
แล้วเสร็จแล้ว ตลาด
กรอบค่ะ
ตลาด ตลาด สนใจพวกนี้ตลาด
อ่าตลาด
มีมีพื้นฐานจากครอบครัว
แล้วก็แต่ว่าสนใจเรื่องบรรจุภัณฑ์และสิ่งแวดล้อมคิดว่าเมืองไทยมี resource ที่ดี แต่ว่ายังขาด ecosystem ที่ดี เพื่อการตลาดดังนั้นก็เลยจับมือมาจุดนี้นะคะ
ถือว่าเรื่องนี้เจ็ดปี เดี๋ยวเรานั่งคุยกัน
ครับผม
ถูกต้องนะครับ ยกครับ
ทุกวันอยู่แล้ว
อะไรเอกสารอยู่ข้างใน
อ่ะน้องเป็น วาย อี ซี เหรอ
โอเคครับให้เป็นตัวอย่างในชีวิต
ได้
สวัสดีทุกท่าน ที่ใช้เงินเศรษฐกิจมันหมุนขึ้น มันจะไปสู่การจ้างงานและการพัฒนาเศรษฐกิจหลายรอบอันนี้ตามหลักทฤษฎีมันเป็นอย่างนั้นแต่เราก็เชื่ออย่างนั้นแล้วเราก็จะทำเพราะฉะนั้นที่บอกว่าให้เราเอาเงินไปให้คนจนไม่ต้องให้คนรวยเราบอกว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์คือกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วอยากให้ประชาชนทั้งหมดมีส่วนร่วมในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และที่ซ่อนไว้ในนั้นก็คือว่ามันเป็นระบบบึงกาฬแล้วก็เลย อีกเขตหนึ่งก็เป็นอีสานใต้ก็คืออุบลยโสธรศรีสะเกษนะครับ
รถไฟฟ้าเยอะที่สุด ถ้าเทียบปริมณฑลทั้งหมด ทีนี้ นนท์เนี่ยถูกดีไซน์ให้เป็นอะไร ถูกถูกดีไซน์ให้เป็นบ้านพักอาศัยสำหรับคนกรุงเทพที่ทำงานในกรุงเทพ
ส่งข้าวโพดจะปลูกข้าวโพดแล้วจะขายข้าวโพดเขาถามว่ามาจากจังหวัดไหนต้องตอบได้นะพอจังหวัดนั้นมี hotspot เยอะเขาบอกว่าคุณ ทำหนังสือ วันนี้ผู้บริโภคเขามีอิทธิพลในการกำหนดการซื้อขายท่านกลมาวันนี้ดูแล้วจากรายชื่อก็มีครบถ้วนนะครับทั้งสภาหอการค้าทั้ง ทั้งธุรกิจท่องเที่ยวนะครับก็ไม่คุ้นไม่เคยก็เหมือนเรา ผมก็ยังแยกอย่างพวกคุณผมไปดูแล้วผมก็เออก็ค่อยได้รู้จักมีที่ปรึกษาอยู่ข้างๆคือลูกชายลูกสาวผมคอยแนะนำแล้วก็รู้จักแล้วก็คุณรู้จัก แล้วก็มีภาคการมีสสวมีหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ก็ ต้องกราบสวัสดีทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ ที่ให้โอกาสมีเวลาได้มาคุย
จากต่างประเทศที่เขามีโอกาสได้ผ่าน เอามาคิดเพิ่มเติมเสริมสร้างด้านเทคโนโลยีด้านความคิดต่างๆที่สร้างสรรค์ที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของจังหวัดนั้นๆแล้วก็ได้พบกับแนวคิดหลายแนวคิด
ก็ถ้าพูดถึงทั้งหมดที่ฟังมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยภาพรวมใหญ่อะสี่จังหวัดนี้อยู่รอบกรุงเทพ ปัญหาที่เจอแน่นอนก็คือน้ำท่วมนะครับนั้นก็เป็นเรื่องที่มันแก้เป็นจังหวัดยังไม่จบ น้ำเค็มหนุนน้ำ แล้งน้ำท่วมหลากเข้าเมืองเข้าอะไรต่างๆมีเรื่องเสียหายแต่เรื่องนี้มันต้องใช้ความคิดเป็นระบบเมื่อวานผมเอา คณะกรรมการสสนทชมาด้วยเอารองเลขามาแล้วก็มาฟังก็จะไปคิดในแผนบูรณาการน้ำและการทิศทางการแก้ไขน้ำเพื่อให้รอบกรุงเทพเนี่ย ไม่ต้องเผชิญกับภาวะนี้อีกต่อไปก็ต้องมาดูว่าบูรณาการทั้งหมดจะเป็นไงเรื่องโลจิสติก นะครับเรื่องการคมนาคมนะครับมันต้องมันถ้าให้มันดีมันต้องเชื่อมต่อแล้วสี่จังหวัดเนี่ยมันมีทั้งทางน้ำทางบกทางทางรางสามารถเชื่อมต่อกันได้หลายอย่างนะครับก็คิดว่าถ้าทำให้ผลักดันให้ตรงนี้มันสำเร็จเนี่ยมันก็จะทำให้เมืองมันเชื่อมต่อกัน และถ้าคิดชัดเจนว่าเมืองเนี่ยมันจะโตไปในทิศทางไหนถ้ากรุงเทพเป็นมหานครเมืองรอบๆมันจะเป็นเมืองอะไรที่จะสัมพันธ์และเชื่อมโยงกันยังไงอันนี้ก็ฝากเป็นการบ้านให้ให้ผู้บริหารที่เกี่ยวข้องต้องไปคิดต่อนั้นมันก็จะไปแก้ไขเรื่องปัญหาโลจิสติกด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องผังเมืองซึ่งผังเมืองเนี่ยมันก็วางมาเพื่อการจัดระเบียบให้ดีแต่ว่ามันต้องจัดให้สอดคล้องความเป็นจริงเพราะนั้นถ้าถ้ามาดูแล้วการเติบโตเป็นยังไงสภาพปัญหาเป็นยังไงมันควรจะเป็นยังไงผังเมืองก็ควรจะกำหนดและแก้ไขให้ได้ตามสิ่งเหล่านี้ไม่งั้นก็จะเป็นอุปสรรคต่อการที่จะพัฒนาต่อไปนะครับก็อันนี้ก็เป็นเป็นแมคโครที่เห็นในเรื่องไมโครก็คือ จะว่าไมโครก็ได้แมคโครก็ได้นะเพราะไมโครมันก็เป็น เอส เอ็ม อี แต่ละส่วนนะแต่ถ้าจะบอกไมโครถ้าเราเห็นว่าเศรษฐกิจฐานรากคือ เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นฐานสำคัญของประเทศเพราะประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยฐานเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันโตถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นตรงนี้ได้ก็ต้องส่งเสริมพวกเขานะครับพวกเขามีความคิดสร้างสรรค์มีความอยากเติบโตแล้วก็สร้างมาจากฐานเศรษฐกิจที่เขามีอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐทำก็คือส่งเสริมเขาให้เขาโตต่อไปนะครับและให้เขาเป็นฐานเศรษฐกิจที่ พึ่งพาตัวเองแต่รัฐต้องสนับสนุน การพึ่งพาตัวเองไม่ใช่เป็นยถากรรมนะพึ่งพาตัวเองหรือพึ่งด้วยตัวเองแต่รัฐต้องส่งเสริมเขาให้แข็งแรงมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งที่เขาคิดว่าเขาเป็นสตาร์ทอัพที่จะเติบโตยิ่งต้องส่งเสริมเขาให้แข็งแรงมากขึ้น
อันนี้เราส่งก็มีเพียงเขามีกลุ่มอ่ามีกลุ่ม โอ อาร์ มีกลุ่มปตท แล้วก็อ่ามีกลุ่มเด็กนักเรียนเป็นพัฒนาเรียค่ะแล้วก็ในกลุ่มนี้เราก็จะส่งอ่าเด็กนักเรียนค่ะ อันนี้เราส่งกลุ่มวิลล่าฟู้ดแลนด์ค่ะ เรามี develop อ่าสูตรขึ้นมาในการผลิตอ่าไบโอพลาสติก
ไม่เจอไม่เจอ
เขาก็คือว่ามีลูกค้า มีลูกค้า
อ๋อนี่อยู่สสวใช่ไหมสสวช่วย
ปีที่เอ่อสองสองปีที่แล้วอะค่ะที่ได้ เอส พี ดี เดทมาค่ะตอนนี้พวกความน่าเชื่อถือค่ะขายดีแล้วก็มีตัวแทนเรื่อยๆแต่พอช่วง ลดลงแต่ว่าเหมือนอย่างที่เหมือนที่กระทรวงพาณิชย์ไปเอ่อจัดงานที่เกาหลี ก่อนโควิดอะค่ะเวลาลูกค้าซื้ออะค่ะลูกค้าจะซื้อจำนวนมากออก แต่พอช่วงโควิดอะค่ะลูกค้า เอ่อจำนวนน้อยลงแต่ จำนวนคนนะคะเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อันนี้กล้วยของ
ใช่ค่ะ
เยอะเหรอกล้วย
เยอะค่ะเป็นดูจากประวัติทุกอย่างนะคะคือจังหวัด
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลครับ ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ มาวันนี้ก็คือมาในฐานะที่เป็นรองนายกคุมเขตตรวจราชการ และก็เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์จะมาดูความเป็นไปได้ และก็การเพิ่มเติมร้านค้าที่จะทำเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ จุดตรวจราชการที่ผมดูแลเนี่ยคือสี่จังหวัดรอบๆกรุงเทพมหานคร คือ สมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีและก็นครปฐมนะครับ มาวันนี้ในระดับแรกเนี่ย เมื่อวานนี้ผมได้เจอผู้ว่าทั้งสี่จังหวัดแล้วผู้ว่าและรองผู้ว่านะครับได้รับฟังปัญหาทั้งหมดของ สี่จังหวัดนี้นะครับนี่สิ่งที่มาครั้งนี้เนี่ยที่ตั้งเป้าหมายมาคือผมสนใจ สี่จังหวัดรอบกรุงเทพนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ใกล้จะเป็นเมือง มหานครอย่างเต็มที่แต่ก็ยังไม่ใช่ครบสมบูรณ์ มีพื้นที่การเกษตร จะบอกว่าเป็นพื้นที่เกษตรทั้งหมดก็บอกไม่ได้เพราะมันมีลูกผสมเพราะนั้นลักษณะทวิภาคีเนี่ยและมันอยู่ที่รอบกรุงเทพเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ผมสนใจว่าสี่จังหวัดเนี่ยมันควรจะเติบโตไปในทิศทางใดแล้วก็จะมีความสัมพันธ์ผูกพันอยู่กับกรุงเทพมหานครอย่างไรนะครับเมื่อมาวันนี้เบื้องต้นเนี่ยเมื่อวานได้ฟังสภาพปัญหาโดยทั่วไปแล้วก่อนจากผู้ว่าราชการจังหวัดและจากรองผู้ว่าราชการจังหวัด วันนี้มาทานอาหารร่วมกับทางสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็สมาคมการท่องเที่ยวและผู้ประกอบการอีกหลายส่วนในจังหวัด สี่จังหวัดนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรามาพบกับคน วัยเยาว์นะครับคนรุ่นเยาว์ซึ่ง มีความประสบการณ์ความคิดใหม่ๆที่ผ่านโลกที่สมัยใหม่มามีโอกาสได้เจอโลกสังคมในเมืองสังคมในต่างประเทศแล้วก็มีความคิดใหม่ๆมาพื้นฐานเจอกับพวกสภาอุตสาหกรรมพวกสภาหอการค้าหรือคนรุ่นใหญ่ซึ่งมีประสบการณ์ผ่านประสบการณ์มากมายในจังหวัดมามีพื้นฐานทางเศรษฐกิจและก็มีประสบการณ์การเจริญเติบโตมาในจังหวัดของตัวเองพอสมควรเพราะนั้นผมคิดว่าทรัพยากรเหล่านี้ ในฐานะที่เป็นรัฐเนี่ยก็ควรจะต้องมาเชื่อมโยงแล้วก็มาเรียนรู้ประสบการณ์จากพวกเขาซึ่งถามว่าวันนี้ได้อะไรบ้างวันนี้ได้คุยตอนหลังจากทานข้าวเนี่ยได้คุยกับทางสมาคมต่างๆร่วมกับ เอ่อเขาเรียกอะไร คนสภา วาย อี ซี ของสภาหอการค้านะครับ Young Smart Farmer นะครับหรือคนรุ่นใหม่ๆจากสภาอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ได้พูดวัตถุประสงค์ให้ท่านฟังว่าผมสนใจที่อยากจะฟังคนใหม่ๆซึ่งเป็นอนาคตของแต่ละจังหวัดเขานะครับแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เขามีเนี่ยแม้จะประสบการณ์ยังไม่มากแต่เขามีองค์ความรู้แล้วก็มีแนวคิดความสร้างสรรค์ต่างๆมากนะครับก็ได้แลกเปลี่ยนกันอย่างน้อยที่สุดวันนี้สิ่งที่ได้รับฟังก็คือว่า เราได้เห็น ความสร้างสรรค์ และความตั้งใจในการที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆเพื่อแก้ไขปัญหาของจังหวัดของเขาในฐานะที่เขาเป็นคนจังหวัดนั้นนะครับเราได้เห็นการเปิดโลกของเขาจากความรู้ที่เขาร่ำเรียนมาจากต่างประเทศที่เขามีโอกาสได้ผ่านไปเอามาคิดเพิ่มเติมเสริมสร้างด้านเทคโนโลยีด้านความคิดต่างๆที่สร้างสรรค์ที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของจังหวัดนั้นๆแล้วก็ได้พบกับแนวคิดอีกหลายแนวคิด ที่มองเห็นศักยภาพของตัวเอง คำถามง่ายๆที่เรามาครั้งนี้ถามว่าเขารู้ไหมว่าเขายืนอยู่จุดตรงไหน ในแง่บุคคลเขายืนตรงไหนในแง่จังหวัดในจังหวัดเขายืนอยู่ตรงไหนสภาพแวดล้อมของเขาในตัวบุคคลและจังหวัดอยู่ที่ตรงไหน ถ้าเขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเขาก็จะชัดเจนแล้วก็จะเข้าใจความต้องการของเขาความต้องการของจังหวัดมากขึ้น แล้วก็ถามเขาอีกว่าแล้วเขารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาอยากไปน่ะอยากไปเป้าหมายมันอยู่ที่ตรงไหนจังหวัดมีเป้าหมายจะพัฒนาไปสู่ตรงไหน บุคคลครอบครัวมีเป้าหมายจะพัฒนาไปสู่ตรงไหนก็มีความคิดต่างๆออกมาที่หลากหลายนะครับแล้วก็ถามเขาว่าถ้าจะไปสู่อย่างที่เขาหวังเนี่ยเขาคิดว่าจะไปยังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเป็นทางออกซึ่งแยกไม่ออกจากบทบาทของรัฐ นะครับเพราะนั้นเรามาในฐานะรัฐมาฟังวันนี้เราก็จะรู้ว่า เราคิดว่าเอกชนนะครับหรือบุคคล นะครับที่เป็นนักลงทุนหรือคนที่รักประเทศรัก ชุมชนของเขาเนี่ยเขาคิดจะไปยังไงเนี่ยเขามีความคิดสร้างสรรค์เขามีทิศทางแต่เขาไปฝ่ายเดียวอ่ะมันก็ไม่มีพลังมากพอรัฐก็ต้องเข้ามาเป็น backup และเป็นส่วนหนึ่งเพราะนั้นเราตกลงกันชัดเจนว่า ก็คิดว่าท่านเป็นเอกชนเป็นทัพหน้าบุกหน้าไปหารายได้หา ผลผลผลของการพัฒนาเนี่ยหารายได้หา เงินหา อืม
ใช่ค่ะแล้วแล้วเราก็มาพัฒนาก็คือนำข้าวตัวสองเอ่อเพื่อที่เราทำด้านขนมเราก็มีข้าวเรียนของเอ่อ เอส เอ็ม อี
ใช่ค่ะตอน
เบเกอรี่ของ
อะไร
โดยได้เงิน
ไม่ทัน
จะเป็นงอกงามให้กับประเทศให้กับชุมชนเขาเราเป็นผู้ที่จะช่วยกันแก้ไขกฎระเบียบต่างๆให้เขาได้พัฒนานะครับแล้วคิดว่าถึงที่สุด end up มันก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนแล้วหัวใจสำคัญก็อยู่ที่เศรษฐกิจฐานรากถ้าเศรษฐกิจฐานรากโตส่วนใหญ่ก็โต จี ดี พี ประเทศก็จะโตวงจรเศรษฐกิจก็จะพัฒนาขึ้นมันก็จะได้ประโยชน์ทุกคนวันนี้มาเจอหลายท่านนี่ก็มีผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติผลิตภัณฑ์ที่มาจากประสบการณ์ของครอบครัวผลิตภัณฑ์ที่มาจากความสมบูรณ์ของของพื้นที่จังหวัดนะครับเอามาทำก็ทำได้ดีในระดับที่เขาทำด้วยบุคคล แต่สิ่งที่จะดีกว่านี้คือรัฐเข้าไปส่งเสริมเขาไปสนับสนุนเขาผมคิดว่ามันยังโตได้มากกว่านี้นะครับก็วันนี้ที่มาก็ได้รับ สิ่งแรกก็คือได้รับความอบอุ่นและความสัมพันธ์ต่อกัน นะครับที่จะมีโอกาสถือว่าเป็นสะพาน บันไดขั้นแรกที่เราจะเดินเข้าหากันนะครับหลังจากนี้ผมคิดว่าเนื่องจากเวลามีน้อยเราก็อย่างน้อยได้รู้จักตัวตนของกันและกันแล้วก็ได้โอกาสในการที่จะทำงานร่วมกันในอนาคตต่อไป จริง นะครับแล้วก็ถ้าคุณวันนี้พวกคุณจะมีโอกาส ได้ไปต่างประเทศคุณจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้พักเงินสดไปยังใช้เงินไม่ได้ นะเอาเงินสดชี้เขาบอกให้ไปดูนู่นไปถ่ายไปผ่านแอปนู่นไปจัดการเพราะนั้น เราก็ต้องมาให้ประชาชน